เอา พ่อค้าขายหอยนะเนี่ย
ป้าพ่อค้าขายหอยอีกแล้ว
<laughs>
เมนูเด็ด เมนูเด็ด
เมนูเด็ด
เมนูเด็ด ฝนตกตกอากาศเย็นๆ
นะ
กินแล้วสบายใจ
ดู กินแล้วสบายใจ ดูพ่อค้าทอดหอยแล้วยิ้มแป้เลย ใกล้กรอบยัง
ฮะ
ใกล้กรอบหรือยัง
ยัง
<laughs>
หอยทอดต้องใช้เวลานิดนึง
เอ้ย อร่อยต้องใช้เวลานะ
ใช่ ใช่ใช่มันไม่กรอบ
ทอดมานานกี่สิบปีแล้วเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
30
30 ปี
30
30 100นี่
100ผู้ชายขายหอยร้อยอยู่แล้ว
เออรอบร้อยเลยนี่
มีได้ก็เพราะหอย ไอ้ยะ
ถูกถูกไอ้ยา เนี่ยต้องมากินร้านน้องแมวขายหอยนี่นะ
เออ น้องแมวขายหอย
น้องแมวขายหอย นี่ถั่วงอก ก้มดูอะไร
ดูแก๊ส ไม่ใช่ดูหอยนะ หอยมันอยู่ข้างบน
<laughs>
ได้แล้ว
โอเค
กินหอยระบายใจ
กินหอยระบายใจ สุกละสุกละ
สุกแล้วสุกแล้ว
รอมานานละ
อย่างอื่นกินไม่ได้ต้องกินหอยทอด
ใช่